สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีช่วงบ่ายๆครับของวันพฤหัสครับที่ สี่ ครับเดือนธันวาคมท่านผู้ชมครับตอนนี้แอดมินนะครับพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับนี่ครับเป็นชาวอเมริกันครับมาทำภารกิจพิเศษก็คือมาเรียนนั่งสมาธิครับที่วัดมหาธาตุท่านผู้ชม ซึ่งก่อนที่เราจะมาแล้วก็ทำการนัดหมายครับกับทางพระอาจารย์ครับนี่ครับมาเรียนปฏิบัติธรรมของที่นี่ครับมาดูทุกคนว่าต่างชาติเขามีความสนใจแล้วการเรียนนั่งสมาธิที่บ้านเราครับเขาเรียนเขาสอนกันยังไงบ้างครับทุกคนมาดูด้วยกันนะฮะ พอดีวันนี้แอดมินครับได้พานักท่องเที่ยวเป็นชาวอเมริกันทุกคนหลังจากที่เที่ยวในส่วนของพระบรมมหาราชวังเสร็จแล้วท่านผู้ชม เขาสนใจครับนี่ครับเขา booking การเรียนนั่งสมาธิมาตั้งแต่นี่ครับทางต้นทางครับคือทางจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยครับก็ ผมเคยนี่ครับสอบถามครับพระอาจารย์ครับนี่ครับที่เป็นพนักต้อนรับอยู่ที่วัดมหาธาตุเขาบอกว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนครับจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเรียนสมาธิที่นี่ประมาณเกือบเกือบสองร้อยถึงสามร้อยคนนะทุกคนครับต่อเดือนนี้ฮะ ถ้าเป็นยุโรปก็จะเป็นชาวเยอรมนีครับชาวเยอรมันนี่ครับชาว สวีเดนชาวนอร์เวย์ครับแล้วก็ ถ้าเป็นทางโซนเอเชียครับจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวญี่ปุ่นครับที่มาเรียนสมาธิที่นี่ฮะ ท่านผู้ชมเอาจริงนะครับสำหรับแอดมินเองก็อันนี้เป็นครั้งแรกครับแอดมินก็เพิ่งทราบว่าด้านในของวัดมหาธาตุครับจะมีการเปิดคอร์สครับอบรมนะครับนั่งสมาธิวิปัสสนาให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยครับ นี่ฮะก็จะมีในช่วงเช้าครับตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงเที่ยงครับแล้วก็ในช่วงบ่ายตั้งแต่ประมาณ สิบสามนาฬิกาจนถึงประมาณ สิบหกนาฬิกาครับนี่ครับ ท่านผู้ชมครับศูนย์วิปัสสนาครับของวัดมหาธาตุจะมีด้วยกันอยู่สองที่นะครับที่แรกก็คือนี่ครับศูนย์วิปัสสนานานาชาติครับวัดมหาธาตุครับอยู่ที่อาคารเบญจม ราชววรานุสรณ์นี่ฮะตรงนี้ฮะอยู่ข้างๆกับตึกแดงตรงนี้ฮะนี่ครับแล้วก็อีก ที่หนึ่งก็อยู่ที่ตึกคณะห้าครับท่านผู้ชมก็อยู่ไม่ไกลกันครับนี่ครับก็ต้องทำการนี่ครับนัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับก่อนที่จะมาที่นี่ต่างชาติครับเราจะมีเสียค่าบำรุงค่าน้ำค่าไฟให้กับให้กับทางวัดครับ คนละสองร้อยบาทครับเนี่ยการนั่งสมาธิก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ ใครครับสนใจก็สามารถนี่ครับเข้ามาด้านในได้ครับก็มาได้สองทางท่านผู้ชมในส่วนของ ข้างๆกับสนามหลวงตรง อุโมงค์หน้าพระลานครับเข้ามาก็จะเจอตึกนะครับตึกสีส้มๆครับนะครับเป็นศูนย์วิปัสสนานานาชาติครับหรือว่าจะมาเข้าทางสั่งฝั่งของ แถวแถวท่าพระจันทร์ได้ครับประตูสามครับเข้ามาด้านในครับก็จะมี ศูนย์วิปัสสนาครับด้วยกันสองที่ครับ อันนี้คือทางเข้าตรงบริเวณด้านหน้าของถนนท่าพระจันทร์นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงข้ามกับท่ามหาราชครับอันนี้ครับเป็นคณะห้าตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับ section ห้านี่ฮะจะเป็นวิปัสสนามูลนิธิครับนี่ฮะ ก็สามารถมาติดต่อที่นี่ได้เช่นกันครับสำหรับชาวต่างชาตินะฮะ แต่ต้องนำพาสปอร์ตมาด้วยนะครับเพื่อทำการลงทะเบียนครับ
Sitting meditation. And here, this, this brother will describe the details of the Vipassana meditation, and Master will, will teach between sitting and walking meditation on your own, because I think it, it is easy enough
Mm.
to practice at least before, before you go to sleep. Okay, so in this time, the meditation master is preparing himself. So you can, in this now, you, you can take your time and study and try, try to learn by, by yourself first. Okay, if you want, want some drinking water, we have, we have prepared in, in the pink tray.
Mm.
So feel free and take your time.
Same.
บ่ายวันนี้เราก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งหมดสี่ท่านนะครับ เป็นชาวอเมริกันครับ เป็นคู่แต่งงานครับ แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวกรีซ แล้วก็ชาวโปรตุเกสด้านนี้ครับ มาสนใจเรียนนั่งสมาธิครับนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นการอันนี้ครับบรีฟเบื้องต้นครับ เกี่ยวกับการนั่งสมาธิว่าในการที่เตรียมตัวนั่งสมาธิครับต้องทำยังไงบ้าง อาจารย์มานะฮะ
Happy? Ah, okay, turn your face out, turn your face to her and send mini heart to her like
Really hard.
yes, okay. And say out loud, huh? Looking good. <laughs> Mind clean, clear, calm. Uh, and to this direction, huh? Look here, look here. Mm. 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 Miss America, you come over. Uh, sit beside your boyfriend. Boyfriend. Don't call him, don't call.
It was valuable, um, not suppressing, just uh,
Mm.
Observe.
Okay. This is a universal concept. When you start practice any kind of meditation, yes, don't use British English or American English. The language is universal language with body and mind.
Mm.
Mm. And mind as impermanence, that one is correct, yeah? Number two, if you can see body and mind as uh, sub, uh, suffering, that one is correct. And number three, if you can see body and mind as not self or no self, look like this, that one is correct, okay? Uh, impermanent, right? Uh, uh, first time you got pain, but now your feeling disappear. Huh? This is subject to change. Look like your body subject to change. Look like your hair. Right? Uh, right here, right now is black color, right? But after seventy years, uh, your hair change to white color. <laughs> This is impermanent, you know. <laughs> But now, second time, uh, you worry about your hair, look like this. Uh. Our hair got the cause of suffering, right? You have to use uh, shampoo, treatment. You should go to the barber or whatever. <laughs> uh, you work hard. <laughs> Sometimes you can't find out Thai food. Look like that. If you found uh, it's not the best Thai restaurant, right? You're gonna feel upset, angry. But if you agree, look like this, right? Oh, this body, no need to worry about that. Uh, I blessing for all of you. Uh, that one, you know. No, no breakfast. <laughs> Uh, you should know a tactic how to survive. <laughs> Yeah, you should know. <laughs> Enjoy. Because normally this, this life is very simple. Huh? Therefore, don't try to create a lot of condition to ramp up your mind, you know. Because our life uh, depend on three times. Huh? Breakfast, lunch, dinner, that's it. Uh, no need to think a lot, right? Uh, Miss Color, Miss, <laughs> Miss Loving Kindness. <laughs> Uh, behind you, Miss Meditation. <laughs> Miss Loving Kindness, okay? Okay. If sometimes go, hey, calm down, calm down, freedom, freedom. <laughs> ก็ได้นะโยมนะจะ
ครับ
ต่อ That my picture, yeah?
ท่านผู้ชม ตอนนี้คอร์สเราก็จบแล้วครับนี่ฮะวันนี้ จบแล้วครับทุกคนตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะจนถึงประมาณสามโมงครึ่งฮะนี่ครับคอร์สของเรา คอร์สการนั่งสมาธิครับก็จะมีการสนทนาธรรมด้วยครับหลังจากที่เรานั่งเสร็จแล้วฮะนี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมแอดมินไม่น่าไม่คิดว่าจะมีแบบนักท่องเที่ยวสนใจเรื่องการสนทนาธรรมแบบนี้นะฮะนี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาดูภารกิจคือการนั่งสมาธิการวิปัสสนา แล้วก็การสนทธรรมครับที่วัดมหาธาตุวันนี้ท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเราจะได้เห็นว่านักท่องเที่ยวครับต่างชาติเขาสนใจเรื่องพระพุทธศาสนาแบบนี้ฮะนี่ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ